มาจ้า มื้อนี้ยายหมูสิผัดหน่อไม้ ใส่พริกลงไปค่ะ พริกลูกโดดนะคะ ผัดหน่อไม้ค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้เครื่องในค่ะ ราดข้าวฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย่านเผ็ดอยู่จ้ะ ผู้เข้ามาเผ็ดแบบนี้ค่ะ ฉุนเลยค่ะ ใส่ เครื่องในไก่ลงไปค่ะ หอมค่ะ หอมจริงๆค่ะ เห็นบ่จ้า น่าทานบ่ค่ะ ผัดเครื่องในไก่หอมๆค่ะ ที่ใส่พริกแกงเผ็ดๆ ใส่น้ำมันค่ะ หยอดน้ำลงไปนิดนึง มันแห้งเกินไปค่ะ เห็นบ่จ้า หอมจังเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้ที่ต้มแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้โห หอมจริงๆค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ รสดีลงไปหน่อยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ โอ้ย น้ำตาลลงไปค่ะ ไม่ไม่ใส่มากนะคะ หวานบ่มากหวานค่ะ โอ้ย ชูรสลงไปนิดนึง ไป น่าทานไหมคะ ข้าวสวยอ่อนๆราดค่ะบ้าน กี่นาทีแปดนาทีหรือเปล่า ฉุน อร่อยค่ะ น่าทานบ่พี่น้อง ข้าวสวยหอนมาลาดเด้อจ้าเด้อ ข้าวสวยร้อนๆมา มาลาด อร่อยค่ะ ไม่สามนาที อยากให้มันได้แปดนาที เพราะ YouTube มันแปดนาทีถึงจะได้ อร่อยค่ะอร่อย ต้องใส่เค็มนิดนึง แซ่บค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ ใส่โหระพาลงไปค่ะ อร่อยอย่าบอกใครเชียวค่ะ ได้ละ โหระพากับขางเฮี้ยนเจ้าของนี่แหละค่ะ ปลูกกินเองค่ะ โหน่าทานมากเลยค่ะ นี่จ้าน่าทานมาจ้ะ หอมฉุยเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมาเด้อจ้า เท่านี้แหละค่ะ